สวัสดีครับผม เราทำแรงดันสูญญากาศของก๊อกน้ำนะครับผมนะ นะครับผม ลองดูนะครับ จากที่น้ำไม่ไหลนะครับผม ไหลแบบเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวเราตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม ได้เปิดนะครับผม เปิดให้ชมกันนะครับผม นะครับผม เนี่ย อันนี้เบาๆนะครับ เปิดแรงนะครับ ดูดแรงมากครับ ดูแรงเลยนะครับ แบบแรงนะครับผม นะครับ ดูตรงเครื่องซักผ้าท่อใหญ่นะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ เป็นท่อเก่า เราต่อตรงนี้เลยนะครับ ต่อสามทางขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปมีแสงย้อนนะครับ แสงย้อนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดอีกทีนึงนะครับผม จะเปิดให้ดูนะครับ ชมให้ดูนะครับผม ดูนะครับ เปิดดูครับ แรงไหมครับพี่น้อง แรงไหม แบบแรงเลยนะครับพี่น้อง อย่างแรงเลยนะครับผมนะ แบบแรงเลยนะครับ แบบแรงเลยนะครับผม นะครับ แรงไหมพี่น้อง แรงเลยนะครับผม แรงดันสูญญากาศ เปิดอีกทีนะครับ อ้าวโห กระจายนะครับ แรงมากนะครับผม โอเคครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ